สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam Facebook แล้วก็ YouTube ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะนกก็มีเอ่อเคสที่ทำเอ่อ V shape นะคะ V line นั่นเองนะคะ จาก Angela Clinic นะคะ เป็นเคสที่เอ่อเราสามารถขอบันทึกวิดีโอได้นะคะ ก็เลยมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะว่าให้เห็นความเปลี่ยนแปลงระหว่างก่อนและก็หลังทำนะคะ ซึ่ง เป็นอะไรที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ ก็ขั้นตอนแรกก็คือจะเริ่มลงยาชานะคะ แล้วก็นวดไปทั่วๆหน้านะคะ หลายๆคนถามนกว่า เออ มันเจ็บไหม ก็จะบอกว่าไม่เจ็บนะคะ เนื่องจากว่ามีทั้งยาชาแล้วก็ฉีดด้วยนะคะ อาจจะเจ็บตอนฉีดยาชานิดหน่อย แต่ว่าอยากจะบอกว่าคุณหมอมือเบามาก แล้วก็เวลาทำเสร็จแล้วเนี่ยไม่เขียวไม่บวมไม่ช้ำ เนื่องจากว่า เอ่อ คนที่เขาร้อยเนี่ย ก็คือคุณหมอที่ร้อยให้เนี่ย ค่อนข้างจะชำนาญ แล้วก็วันหนึ่งเนี่ยต่อวันนะคะ แค่ร้อยไหมเนี่ยก็สิบเคสแล้วคิดดู ร้อยมาไม่รู้จะกี่พันหน้า ฉะนั้นเนี่ยแทงปื๊ดแทงปื๊ดเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเจ็บเลยนะนี่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาก็จะหลีกเลี่ยงเส้นเลือดนะคะ ไม่ให้โดนเส้นเลือด เพราะว่ามันจะทำให้เขียวให้บวมให้ช้ำง่ายนะคะ ดังนั้นคุณหมอก็จะมีเทคนิคพิเศษในการหลีกเลี่ยงเส้นเลือดด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นการร้อยไหมแบบ เก็บทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งเหนียง อ่า เหนียงไม่ได้เก็บนะคะ เก็บแค่แก้มแล้วก็เสร็จแล้วก็จะทำโบท็อกซ์นะคะ จะสังเกตว่าการร้อยนะคะ มันไม่ได้แค่ร้อยแค่แบบห้าเส้นสิบเส้น บางคนมาถามนกว่า เอ้ยร้อยแค่ห้าเส้นสิบเส้นมันจะขึ้นไหม จะบอกว่า โอ้โห ขนาดหนัง หนัง หนังหน้าเรานะคะ แก้มเราอ่ะมันยังพยุงตัวเรา ตัวมันเองไม่ได้แล้วเส้นไหมบางๆมันจะพยุงได้หรอคะ กับความแบบ เออตึงกระชับอะไรเงี้ย มันก็ต้องใช้จำนวนเส้นที่ค่อนข้างเยอะนิดนึง ถ้าอยากจะแบบเจ็บทีเดียวสวยทีเดียวนะคะ ก็ลงทุนทำไปเถอะค่ะ ของนกเองเนี่ย ทั้งหน้าทั้งเหนียงเนี่ยเจ็ดสิบเส้นนะคะ เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนแน่นอนนะคะ ในเคสนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็ทำแค่หน้าก็ห้าสิบเส้นนะคะ
You don't have to bend until you break. You just have to get up, get up, get up, get up. You don't have to
เห็นไหมล่ะว่าคุณหมอบอกว่าเชี่ยวชาญขนาดไหนดูสิ มือก็เบา คนไข้แบบนิ่งเชีย ไม่มีสีหน้าและอาการของความเจ็บปวดนะจ๊ะ เพราะว่าเราก็จะคอยถามคนไข้ตลอดเวลาว่าแบบเจ็บไหมคะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ถ้าหากว่าเจ็บเราก็จะ เอ่อ มาร์กยาชาเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าคนไข้บอกว่าไม่เจ็บก็เลยแบบชิลๆต่อไป อ่ะต่อไปนะคะ เสร็จแล้วก็มาโบท็อกนะคะ โบท็อกก็จะเก็บทั้งหมดเลยนะคะ ของคอร์สวีไลน์ ก็เนี่ยเขาก็จะ mark จุดไว้เลย อันนี้หน้าผากนะคะ ก็จะเก็บหมดเลย แล้วก็จะยกหางคิ้วด้วยนะจ๊ะ คิ้วก็จะยกก็จะไม่ตกนะคะ หน้าเราก็จะดูไม่แก่ ก็จะลดอายุไปถึงสิบปีเลยทีเดียว ฮิฮิ
You don't have to try.
คุณหมอก็จะเริ่ม mark จุดนะคะ ว่าจุดไหนที่จะต้องฉีดบ้างไม่ใช่อยู่ๆ mark มั่วนะ เราก็ต้องดูเอ่อกล้ามเนื้อก่อนนะคะ ว่ากล้ามเนื้ออยู่ตรงไหนนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็อันนี้เมื่อกี้นะคะ ก็คือการโบท็อกโหนกแก้มนะคะ เวลายิ้มโหนกก็จะแบบไม่ค่อยขึ้น แล้วก็โหนกแก้มจะลดโหนกแก้มไม่ให้โหนกแก้มเนี่ยใหญ่ด้วยนะคะ
Try, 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 try. You don't have to try.
นี่
You don't
นี่ก็เริ่มฉีดหน้าผากแล้วนะคะ ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว
Take your makeup off.
อ่ะสำหรับคนที่ถามนะคะว่าราคายังไงโปรโมชั่นเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เท่าที่เห็นนะจะบอกว่ามีคอร์สแบบราคาไม่ถึงหมื่นด้วยนะ ตอนนี้แบบลดราคา ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะสำหรับโบท็อกนะคะ ก็เหลือ หกพัน หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ ร้อย unit เลยทีเดียวราคาถูกมากๆนะคะ ก็ใครสนใจนะคะ มีคุณหมอผ่าตัดเข้าทุกวันพุธด้วยนะคะ แล้วก็พวกฟิลเลอร์นมหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ติดต่อสอบถามได้เลยที่ ไลน์ Angela Clinic จ้า สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ